สวัสดีครับเกรียงไกร togo ครับ วันนี้เราอยู่ตรง กาดบ้านแจ่มป๋อง ปกติวัน พุธเนี่ยคนจะเยอะ ร้านค้าจะเยอะเต็มหมดเลย แต่ช่วงนี้คือสถานการณ์ของ เรื่องโรคโควิดนะเนาะ ก็ยังไม่ได้เปิดด่าน ฝั่ง คนค้าขายคนซื้อของฝั่งลาว ฝั่งประเทศลาวเนี่ยก็ยังข้ามมายังไม่ได้เลยครับ และอีกอย่าง ก็คงอีกนานนะเนาะกว่าจะสถานการณ์จะปกติ โอ้ ปกติก็วันนี้นี่คือรถ คนเต็มรถเต็มร้านค้าเต็มหมดเลย ไปดูวันนี้ครับ เงียบ น้ำโขงแห้งมากเลยครับ อากาศดีครับเย็นสบายถ้าเป็น ถ้ามีการนัดเหมือนเดิมคงจะดีมากเลย เงียบกิ๊บเลยครับ เงียบจริงๆ พามาชมบรรยากาศน้ำโขงกันครับ ที่บ้านจำปองอำเภอเวียงจันทน์จังหวัดเชียงรายครับวันนี้ยี่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การค้าขายที่ยังเคยคึกคัก กลายเป็นเงียบกิ๊บเลยเนี่ย มีแม้แต่ร้านค้าร้านเดียวนะครับ เหลือนักท่องเที่ยวเลยละนี่ ค้าขายก็จอดเต็มเลย ตอนนี้เป็นจุดชมวิวของบ้านห้วยเอียนครับ ชมวิวน้ำโขง วิวสวยมาก มีตึงหมอกตึง มี เรือหาปลาครับ หมอกสวยครับ ลมเย็นนะดูจากนี่ครับ ลมเย็นมาก ครับ นี่กาแฟ มีน้ำโขงปีนี้น้ำโขง แห้งมากดูครับ ดูครับมีแต่หินหมดเลยปกติอยู่ตรงหินพวกเนี้ยจะไม่เห็นเลยครับ ปกติช่วงหน้าหนาวเนี่ยแถวเนี้ยจะไม่เห็นเลย นี่กลายเป็นแห้งมากแล้งมาก นะครับตรงตรงด้านในมันจะเป็น ที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ของของต่างมาเวียงแก่นนะสกายวอล์ก เขามาเดินมากินกาแฟอย่างนี้ครับตรงร้านนี้ กำลังดังเลยครับ วิวสวยๆที่ถนนแล้ว ถนน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ชมวิวไปก่อน แรงมากปีนี้นะ